โลกที่เปลี่ยนไปกับอันตรายที่เพิ่มขึ้น เชื้อไวรัสที่เกิดจากการทดลองวิทยาศาสตร์ เชื้อจากอาวุธชีวภาพภัยสงคราม เชื้อโรคที่เกิดจากอุตสาหกรรม และภาวะโลกร้อนที่ก่อให้เกิดไวรัสแบคทีเรียกลายพันธุ์ชนิดร้ายแรงที่ฆ่าชีวิตผู้คนอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมาก ถึงตอนนี้ก็คงไม่มีใครปฏิเสธได้แล้วว่า ปัญหาเหล่านี้ส่งผลต่อชีวิตและสุขภาพระยะยาวของเรามากแค่ไหน การป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อชนิดต่างๆ จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม CHEMGENE HLD4H ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อ หัวเชื้อสูตรเข้มข้นพิเศษ ผลิตจากประเทศอังกฤษ น้ำยาฆ่าเชื้อประสิทธิภาพสูง ที่สามารถกำจัดและฆ่าเชื้อภายใน หนึ่ง นาที ทั้งฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา ซาโมเนลลา เอช วัน เอ็น วัน อาร์ เอส วี มือเท้าปาก เอช ไอ วี และฝีดาษลิง เก้าสิบเก้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ปกป้องยาวนานถึง สิบสี่ วัน ไม่ทิ้งสารตกค้าง สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ เพราะสุขภาพคือสิ่งสำคัญ ใส่ใจไม่มองข้าม เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด